เราบอกได้เลยว่าในปัจจุบันเราไม่สามารถที่จะทำงานด้วยวิชาชีพเดียวได้ เป็นธรรมชาติของวิชาชีพทางด้านการบริการที่จะต้องมีการร่วมมือกัน ดังนั้นแนวนโยบายนี้จึงได้ถูกบรรจุลงในการดำเนินงานของสถาบันพระบรมราชชนกที่จะดึงเอาศักยภาพของแต่ละวิชาชีพเข้ามาทำงานเพื่อชุมชน โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการให้การบริการสุขภาพของชุมชนให้ประชาชนให้ดีที่สุดค่ะ
เราเป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพในการผลิตและพัฒนาบุคลากรเพื่อตอบสนองนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักครับ
ปีนี้นะครับวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชเราได้รับมอบหมายให้จัดกิจกรรม ไอ พี อี หรือสหสาขาวิชาชีพให้กับนักศึกษาในสถาบันพระบรมราชชนก
ก็วันแรกนะคะก็จะมีการละลายพฤติกรรมเข้ากลุ่มกับเพื่อนๆนะคะ ตอนแรกมีความรู้จักกันมากขึ้นสนิทสนมกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
เพราะว่าเก่งครับ ตัวเองเก่งไปจับคู่กันไป
ได้แลกเปลี่ยนความคิดได้เรียนรู้ว่าแต่ละคนแต่ละที่เอ่อเรียนยังไงเรียนต่างกันไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
ตอนแรกก็คือต่างคนต่างมาจากต่างสถาบันได้มาอยู่กลุ่มเดียวกันค่ะ
เมื่อวานก็จะมีกิจกรรมสร้างสมรรถภาพ กิจกรรมกลุ่มนะครับ แล้วก็เริ่มต้นว่าการทำงานเป็นทีมเป็นยังไง เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัว แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะมาสู่การทำงานของวันนี้ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้นำนักศึกษานะคะในลงพื้นที่นะคะในตำบลท่าเรือนะคะซึ่งจะแบ่งเป็นสองก็จะเป็นรพสตบ้านช้างกับรพสตบ้านไม้แดงค่ะ
ตามน้องนักศึกษานะคะเดี๋ยวจะไปกับพี่เอสนะคะ
แต่สำหรับเคสที่ได้รับผิดชอบนะคะก็จะเป็นผู้ป่วยกลุ่มของผู้ป่วยติดเตียงที่รับผิดชอบค่ะจะมีอยู่ด้วยกันสองเคสนะคะก็จะแบ่งเป็นนักศึกษาเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นสี่คนนะคะเคสแรกก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยในในพื้นที่ที่เราไปลงนะคะเราก็จะให้นักศึกษานะคะลงไปดูในเกี่ยวกับโรคที่ติดต่อไม่เรื้อรังนะคะเบาหวานความดันไขมันนะคะแล้วก็จะมีผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เป็นผู้ป่วยติดเตียงพวกนี้ค่ะเราก็จะลงไปดูกลุ่มนี้ค่ะ
ก็คือเคสที่หนูเจอนะคะคุณยายป่วยเป็นโรคเบาหวานค่ะแล้วซึ่งโรคเบาหวานก็จะมีผลกระทบต่อสุขภาพช่องปากมากเลยค่ะดูแลสุขภาพช่องปากหลังทานอาหารอะไรแบบนี้ค่ะก็จะแนะนำผู้ที่ดูแลด้วยค่ะ
ปวดไหมปวดฟันไหม
วันนี้ในส่วนของหนูนะคะก็จะลงไปที่รพสตของบ้านไม้แดงค่ะสิ่งแรกที่เราเห็นนะคะเมื่อลงไปก็จะเห็นสภาพความเป็นอยู่ของของผู้ป่วยก่อนค่ะอย่างแรกเริ่มเข้าไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ป่วยก่อนค่ะเพราะยังไม่เคยเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณยายก็รู้สึกว่าจะมีสีหน้าท่าทีที่ดีใจอะค่ะเมื่อแบบว่ามีคนมาเยี่ยม
โดยเฉพาะผู้ป่วยนะคะเขาภาคภูมิใจมากเลยค่ะเขามีกำลังใจเพราะว่าถึงเขาป่วยเขาก็มีคุณค่ามีคนมาเยี่ยมมีคนมาให้กำลังใจ เขาจะถามอยู่เรื่อยเลยเพราะว่ารุ่นนี้ไปแล้วจะมีคนมาเยี่ยมอีกไหม
เคสหนึ่งนะคะก็จะเป็นเคสของผู้ป่วยความดัน เคสนี้จะไม่มีผู้ดูแลนะคะ แล้วก็นักศึกษาก็ได้เรียนรู้ว่าจะต้องดูแลเคสนี้จะต้องหาแนวทางแก้ไขยังไงค่ะ
หนูแล้วก็เพื่อนๆอีกสามคนเนี้ยค่ะก็จะทำหน้าที่ประเมินในตัวของสิ่งแวดล้อมที่ทำให้คุณยายเกิดอันตรายได้ค่ะแต่ส่วนของเพื่อนนะคะที่ลงไปกับหนูก็จะมีสาธารณสุขอนามัยอะค่ะก็จะมีการดูสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมภายในบ้านสิ่งแวดล้อมนอกบ้านอะไรเงี้ยค่ะช่วยกันประเมินที่จะทำนวัตกรรมออกมาในการป้องกันไม่ให้คุณยายเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือว่าเกิดอันตรายในร่างกายคุณยายเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ลงพื้นที่ไปรพสตบ้านไม้แดงนะคะที่หมู่ที่ห้านะคะ บ้านที่เรารับผิดชอบไปเนี่ยเรามีอยู่สองหลังนะคะทั้งสองหลังเลยเป็นคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงแล้วก็เป็นโรคไขมันในเลือดสูงด้วยค่ะที่เราไปเจอแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสาเหตุมาจากเรื่องของพฤติกรรมสุขภาพค่ะการกินแล้วก็พฤติกรรมการใช้ชีวิตถ้าเราเรียกกันในภาษาของทางวิชาชีพของทางสาธารณสุขเราเราก็อาจจะเรียกพวกกลุ่ม เอ็น ซี ดี นะคะ
เดี๋ยวหนูจะตรวจเข่านะคะ เดี๋ยวให้นักศึกษาจะได้
วันนี้นะครับลงพื้นที่ไปบ้านของคุณยายที่เป็นโรคความดันแล้วก็เบาหวานนะครับเราจะไปเน้นว่าพฤติกรรมหรือว่าสาเหตุของการเกิดโรคของคุณยายนั้นมีอะไรบ้างนะครับแล้วเราจะแก้ไขจากสาเหตุตรงนั้นครับผมโดยการให้ความรู้แล้วก็ให้กิจกรรม พยาบาลที่เราได้มีประสบการณ์มาเพื่อให้คุณยายแล้วก็คนในครอบครัวครับสามารถดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ครับผม
สองลงเดี๋ยวขึ้นค่ะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
นักศึกษาที่เราไปด้วยกันเนี่ยนะคะเรามีทั้งนักศึกษาพยาบาลศาสตร์นักศึกษาสาธารณสุขชุมชนนะคะซึ่งเป็นนักศึกษาหลักสูตรปริญญาตรีทั้งคู่นะคะสิ่งหนึ่งที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้ร่วมกันก็คือหนึ่งทำความเข้าใจกับคนไข้นะคะหรือว่าประชาชนที่มีปัญหาสุขภาพแตกต่างกันร่วมกันมองร่วมกันคิดร่วมกันวิเคราะห์หรือร่วมกัน เขาเรียกว่าสะท้อนมุมมองที่แตกต่างกันในการที่จะตั้งเป้าหมายในการที่จะดูแลผู้รับบริการ
นะคะนี่คือสิ่งที่ที่เราต้อง
ค่ะหนึ่งนิ้วสองนิ้วค่ะก็เป็นการทดสอบเกี่ยวกับสายตาของคุณยายค่ะเพราะว่าเคสเบาหวานค่ะปัจจัยเสี่ยงที่จะมีผลค่ะก็ก็จะไปทางด้าน มีตาด้วยค่ะค่ะ
แล้วตรงนี้เดี๋ยวจะเก็บออกนะยาตัวไหน
การเก็บข้อมูลหนึ่งเลยว่าเราต้องรู้ประวัติการเจ็บป่วยของเขาและสองประวัติการเป็นอยู่ของเขาว่าเขาอยู่ยังไงกินยังไงมีใครดูแลไหมคือเราต้องดูให้ครบองค์รวมทั้งด้านร่างกายจิตใจครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เขาดำรงอยู่ที่มันเอื้อต่อสุขภาพเขาหรือไม่แล้วก็เราก็จะมาคิดว่าปัจจัยไหนที่มันเอื้อต่อสุขภาพเขาปัจจัยไหนที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพเขาและเราก็จะมา นำตรงนั้นมาส่งเสริมถ้าหากเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าหากมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีส่งผลกระทบเราจะนำมาปรับแก้ไขแล้วก็ สร้างนวัตกรรมหรือว่าสร้างสิ่งที่มันดีๆต่อผู้ป่วยนั้นทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ถ้าฟังจากเสียงนักศึกษาที่เขามาเนี่ยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเขาพึงพอใจมีความสุขมากที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างวิชาชีพ แล้วก็ยังได้มาทำความรู้จักกันอีก มันสะท้อนถึงอนาคตเลยว่าต่อไปเขาทำงานเนี่ยเนาะเขาก็จะทำงานแบบเป็นเพื่อนเป็นมิตรกัน
เด็กปัจจุบันจะไม่ใช่เด็กแบบเรียนอยู่ในห้องเรียนเท่านั้น การเรียนการสอนปัจจุบันเด็กชอบที่จะเรียนออกมาสู่ภายนอก ซึ่งก็ตรงกับแนวคิดของการจัดการเรียนการสอน ไอ พี อี การปฏิบัติจริง การลงเข้าไปในชุมชนจริงๆ เจอปัญหา การแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นก็จะสอดคล้องกันกับวิธีการเรียนการสอนที่ต้องเปลี่ยน ผลสุดท้าย เอาคำที่ออกมา ตัวเด็กสามารถที่จะช่วยเหลือชุมชน ประชาชนได้รับการดูแลทางด้านสุขภาพได้ดีขึ้น เข้าถึงประชาชนได้มากขึ้น และตรงกับปัญหาที่ประชาชนต้องการ
ต่อจากนี้เนี่ยนักศึกษาพยาบาลเองเราไม่ได้หยุดแค่นั้นเนาะบางอย่างเด็กก็อาจจะมีแนวคิดที่เขาอยากจะทำเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแต่มีข้อจำกัดอะว่าเราอยู่ในส่วนของสายวิทยาศาสตร์สุขภาพอย่างเดียวแต่เขาต้องการองค์ความรู้ทางด้านอื่นๆเช่นวิทยาศาสตร์หรือวิศวกรรมศาสตร์หรืออื่นๆอย่างเงี้ยเขาก็ไปดิวกับในส่วนของมหาวิทยาลัยต่างๆเพื่อทำงานร่วมกันสถาบันพระบรมราชชนกเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นแค่ภายในแล้วเท่านั้นยังสามารถที่จะเซิร์ชหาข้อมูลหรือหาพันธมิตรที่อื่นๆมาร่วมมือกันในการทำงานอย่างเงี้ยครับ
เราจะเห็นว่าผู้ป่วยหนึ่งรายเนี่ย เราไม่สามารถที่จะมีบุคลากรแค่วิชาชีพเดียวหรือกลุ่มเดียวมาดูแลได้มีสาสาขาวิชาชีพมากมายที่จะมีส่วนช่วยในการดูแล ผมยังเชื่อว่าถ้าให้พยาบาลออกไปวิชาชีพเดียวสาธารณสุขออกไปวิชาชีพเดียวหรือว่าแพทย์แผนไทยออกไปวิชาชีพเดียว นวัตกรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละเคสอาจจะไม่เกิด หรือว่าเกิดก็อาจจะเป็นการมุมมองแค่มุมมองหนึ่งวิชาชีพหนึ่งวิชาชีพใด
เอาจุดเด่นๆของแต่ละวิชาชีพเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็มานั่งคุยกัน ซึ่งตรงเนี้ยก็จะทำให้การแก้ปัญหาที่มันสลับซับซ้อนเนี่ยมันสามารถที่จะก้าวข้ามไปได้
การดูแลด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ซึ่งมันก็เสริมกันไม่ว่าจะเป็น ไอ พี อี หรือจะเป็นอัตลักษณ์ หรือจะเป็น competency ที่คณะพยาบาลศาสตร์วางไว้ ตัว ไอ พี อี ก็จะทำให้เป้าหมายในการผลิตบัณฑิตพยาบาลของคณะพยาบาลศาสตร์ ประสบความสำเร็จ และนำไปสู่การเป็นผู้นำทางด้านการพยาบาล ในด้านการสร้างองค์ความรู้เพื่อนำไปสู่สุขภาวะชุมชนได้ค่ะ
เราต้องการเอา วิชาชีพทุกวิชาชีพร่วมมือกันทำงานด้วยกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน โดยเฉพาะในชุมชน การใช้ ไอ พี อี จะเป็นตัวที่ดึงศักยภาพเหล่านั้นออกมา เกิดประโยชน์สูงสุด เพียงแค่เราสร้างแล้วใช้กระบวนการที่เราต้องการเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนเนี่ยสิ่งเหล่านี้ค่ะจะทำให้เห็นว่าประชาชนได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงค่ะ